เฮ้ยเฮ้ยพี่บาสตีหนูอะเฮ้ยพี่บาสเป็นพี่บาสเป็น
เฮ้ยไอ้กูอะไร
響いてるのは君と僕のキス。
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft map มินิเกมนะครับผมตบมือหน่อยสิ อย่าตบดังหนึ่งเท่าปีศาจนะเพื่อน
ทันทีเลย
แบบนี้เป็นแบบแนวแบบ murder นะครับผม murder สร้างโดยคนไทยเอง
เอ้า
อ้าว
คือเรา เสียงอะไรอะ
มีคนเป็นลมพี่มีคนเป็นลม
แบบนี้เป็น map แนวพวก murder นะครับผม สร้างโดยคนไทย
ครับ
ใครไม่รู้สร้าง
ชื่อ DZER0
เฮ้ย ก็คือแบบนี้ผมเป็นคนสร้างเองครับผมไม่ได้แค่สร้างนะคอมาทำไม่เป็นคือสร้างไว้สร้างเรื่อยๆมันจะแจกให้หน่อย
ครับ ครับ
แต่มันก็ยังไม่เสร็จครับผม
พี่ครับต้องโหลด
แป๊บหนึ่งนะ
resource ป่ะครับพี่ครับเนี่ย
ไม่ต้องโหลดครับ ไม่ต้องโหลดครับ
แป๊บหนึ่งนะพีหาย
อ๋อ ทุบได้ป่ะ
เวอร์ชันอะไรครับเวอร์ชันอะไรครับเวอร์ชันอะไรครับ
เวอร์ชันอะไรครับเวอร์ชันอะไรเวอร์ชันอะไร
เวอร์ชันอะไรครับเนี่ย
แป๊บนึงไงที่ก็จะพูดนี่ไง
เวอร์ชันอะไร
แบบนี้เวอร์ชัน 1.14.4 นะครับผมแนว murder นี่แหละเนาะป่ะ ก็คือ
แป๊บหนึ่ง
Innocent ก็คือ Innocent นะครับ murder ก็คือ murder นะครับผมไว้ฆ่าคน
ครับ
ใช่แหละแต่คือ
ไม่
Innocent มันตีกันเองได้ไงเราแบบ ตอนพูดอะเราจะตอนเล่นอะเราจะเปิดไมค์กันได้แล้วก็แบบ นั่นแหละความปั่นป่ะ
ครับ
แป๊บหนึ่งพีหาย
นั่นแหละ เปิดไมค์ดีพี่
ไม่กดเกิดด้วยตอนตายอะ
3 2 1 อันนี้
<chuckles>
เอายัง มา 3 2 1เอาเดี๋ยว3อันนี้คือเราจะเล่นโหมดผมโหมดธรรมดาแล้วโหมด casual นะครับผมไปเริ่มกันเลย map
แคชชัวโอเค
เริ่ม map ก่อน แบบนี้กันไปกดสตาร์ทเลย อย่าลืมกดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์กันเยอะนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องทุกคนเลยนะเอาอย่ากดซ้ำมันบั๊ก
อ้าว
GG ฮึ
ฮึม
อืม
ฮึม
กูฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องทุกคนในนี้เลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไปเริ่มแล้วคือในเนี้ย5คนเนี่ย5คนเนี่ยใน5คนเนี่ยจะมีชื่อสีแดงๆอยู่แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครเป็น
พีเป็น
อืมพี่ดีเป็น
ดีเป็นแน่เลย
พีเป็น
อย่าปั่นกันเองนะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบการปั่นอ่ะ
ไม่แต่พีเป็นตานะ
รู้ได้ไง
เนี่ยเราสามารถตีกันเองได้นะครับ
ครับ
ออมสินหายออมสินอาจจะเป็นก็ได้
อะไรเราอยู่ตรงกลางโธ่ ร้องเป็นนะ พี่ดีอะเป็น
อืม
เฮ้ยคิวเป็นหรือเปล่าวะ
เวลาคนจะเป็นเขา
ไอ พีเป็นจริงๆ
มักอยู่คนเดียวนะ จริง
ไม่เชื่อดูสายตาพีสิ
ไหนคือหนูหาใครไม่เจอไม่น่าวิ่งออกมาเลย
คิดว่าไว้หน้าม้าแล้วเท่เหรอ
ก็ไวกันทุกคนปะวะ
ไม่คิวโซฮะไม่ได้ไว้หน้าม้าคิวโซฮะตัดเตะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยคิวเป็นหรือเปล่าวะมันชอบกล่าวหาคนอื่น
เออพี่เมื่อกี้หนูเห็นพี่คิว
ใช่เออ
นะเห็นปะ
ตีพี่พีอะเมื่อ
กูว่า
เห็นปะ
กี้หนูเห็นพี่คิวตีพี่พีอะ
ใช่กูว่าใช่
เรียบร้อยเรียบร้อยแพ้ละเรียบร้อยแพ้ละ
เมื่อกี้หนูเห็นพี่คิวตีพี่พ
กูไม่ใช่กูไม่ใช่
เดี๋ยวีนาที
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี
เหลือ6 นาทีแล้วนะ บ เฮ้ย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 
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะคิวโซฮาตีพี่พี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอพีจะตายแล้วอ่ะ
ไอ้กูว่าไอคิวนะคิว
กู
อ่ะ
พูดอะไรหน่อยเอ้ยไม่ใช่
คุยเข้าข้างใครดีอ่ะกูเข้าข้างใครดี
พีไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
โอเคหนูเข้าข้างพี่ดีไปละ
ไม่รู้เสียงลมผมเข้าไหม
อ๋อ
ปรับกดเพื่อ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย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 
พี่เหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะเหลือเลือดกี่หลอด
กูโดนฟันอีกทีเดียวตาย
เหลือเลือดกี่หลอด
ถ้าพีตายไม่ใช่ค่าคิวนะ
ครึ่งหัวใจ
เอ้า
โอเค
เหลือเลือดกี่หลอดนะ
ครึ่งหัวใจ
โอเคเราไม่ยุ่งละเหลือแค่นั้นพอ
ยมมัม
เนี่ยตรงนี้มีคนเป็นอยู่
ตีครั้งเดียวตาย
ให้ตายเถอะ
คนเป็นอยู่
ดีเป็นแน่เลย
คิวเป็นแน่เลยใจ
เอา แต่มัน
โอ้
ร้ายพี
ชอบปั่นคนอื่นไอคิวเนี่ย
พีพีเกือบตาย
ไม่แต่ไอดีเป็นยังไม่รู้เลยนะ
มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
ไม่รู้อะแต่รู้อะว่าไอดีเป็นอะมันชอบแบบ
เออ
พอเราทำตัวน่าสงสัยปุ๊บมันก็จะโทษคนอื่นเลย
เป็นวัตถุฟัง
ไอ
มันหัวเราะแล้วมันหัวเราะแล้วมันหัวเราะ
ดีไอบีเป็น
เอาพี่ดีเป็นเหรอ
แล้วมัน
เออถ้ากูฆ่าถ้ากูตายมันไม่เป็นนะเออฆ่ากูเลยเออเออ
อ้าว
เออ
เออ
เออพี่คิว
เออ
ไม่
ไอ้
คิว
ได้เป็น
พี่คิวไปไหมเฮ้ยพี่คิวตีอ่ะพี่คิว
เป็นนะครับไอ้คิว
เอ้าใครเป็นนะใครเป็น
เอา ให้เฟสให้เฟสให้เฟส
ไอ้แม่งปั่นกันเองตายฮะแม่งเหลือฆาตกรไว้ไอ้เหี้ยโคต
ให้เฟสจุดนี้
มีเป็นแน่นอน เรารู้มีเป็นเรารู้ไอ้โดนเหลวเป็นเรารู้มีเป็น
รเหี้ยเลย innocent มึงสามัคคีกันมากเลยไอ้
เฮ้ยเรารู้มีเป็นอ่ะ เรารู้มีเป็น
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เรารู้
อ้าว
เอาฆ่าได้
เป็นเรื่องหมดนี้ไม่เป็นว่ะ
ชนะว่ะ
บอกแล้วเองรู้เลย
เห็นไหมไปโอ้ไปนี่สินะข้อดีของการไป
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ปั่นห้ามปั่น
PVP 1.16 มา
เหมือนเล่นอมองอังอะ
ขอบคุณมากพี่ฟอส
ใช่
เออจบตานี้ค่อยไปเล่นเอ้ยจบตานี้
จบตานี้
จบเกมนี้
กูเลยเป็น
เออครับทุกคน หลายคนสงสัยปกติมาคิดว่า7 คนนะครับผมตอนนี้มีกัน5 คนนับหายไป2 คนผู้ที่จ่ายคนไป
ครับ
ใช่
ไหนกัน เฟิร์สหาย เฟิร์สหายไปไหนครับ
เพราะโดนเมียลาก
เฟิร์สโดนแฟนไม่ให้มาเล่นผม
อ๋อ
ไม่ยอมทำงาน
โดนลากไปอยู่ในคุกนู่นละ
ครับผม
อืมไม่ชอบไม่
ไม่ยอมทำงาน
ยอมส่งการบ้านไงเออก็
เออ
เออ
เออการบ้านไม่ทำมันเนาะ
อย่างนี้แหละ
อืม
เหมือนพีเลย
ก็ไม่ใช่นะ
โอ้ย
เฮ้ย
ใครเป็นน่ะใครเป็นน่ะ
ปั่นกันเอง อะไรวะเนี่ย
ดีเป็นไง
ไม่รู้ทุกคน
อ่ะ
เออ อ้าวไปด้วย
ไอ้
อ้อตก
โทษโทษโทษ
โอ้ยโหตีแรงจัง
เฮ้ย
โทษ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 
แค่สะกิด
ขอโทษสะดุ้งอ่ะ พี่คิวขอโทษพี่คิวพี่คิวหนูขอโทษ
จะตานตอนนี้ไอดีเป็น100%ละ
พี่คิวพี่คิวหนูขอโทษเมื่อกี้หนูขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไร
หนูสะดุ้งอ่ะ
100% อีกครับ
เอ้ยดีเป็นเนี่ยดูดีมันน่าสงสัยนะมันตาแดงอ่ะ
ตาแดงเฉย
ตาแดงเฉย
ไม่นะ ตรงนี้ไม่มีบาเรียใช่ป่าวะ
เขาอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เขาอยู่ไหน
ไม่มีลงไปได้
ไม่ได้ ใครเป็น
ลองลงไปเลย ก็ดีเป็นไง
ไม่รู้
กูอยาก
เออ
ไม่รู้เลย
ฆ่ากูอยากมั่วฆ่าสักคนหนึ่งอ่ะ
มาดีมาค่าดีก่อน
แต่กูว่าไม่ใช่คิวแล้วกูว่าไม่ใช่คิวแล้วเพราะว่า มันพูดมาก
ทำไม <laughs> เออเดี๋ยวถ้าเป็นปุ๊บจะพูดมากมั้ง
เฮ้ยเกือบตกโดนผลัก
พูดมากก็ผิดอ่ะพูดน้อยก็ผิดอ่ะเอาดิ
เออ
<chuckles>
เฮ้ยนี่มันพีนี่น่ะ
เอาเขาไปไงกันนะ
เออนกไม่ใช่ กูเนี่ยไม่ใช่
<laughs> โอ้โห
ใครเป็น
พี่ยังเคยมี
อื้อ
พี่หาย
อะไรไง
เอ้ยพีหายอย่าผวน
ไอ้บ้าน กำลังขึ้นต้นไม้อยู่
เป็นลิงไงฮะหลบเหรอนี่แน่
เอ้า โอ้ยเหลือหนึ่ง
<laughs>
ตายเหรอเจ็บเหรอ
ตายว่าต่อฟ้า
ฆ่าคิวมาฆ่าคิวมา
เอาอีก
เล่นนี้ว่ะ
เฮ้ยเนี่ย ไม่มีใครตีกันเนี่ยไหม
ก็นั่นสิ
เออ
เตะออกจากยานก่อนเลยเลือดเหลือหนึ่งน่ะจะตายละ
เฮ้ย
ให้ไปช่วยมาพี
ไปช่วยโยมมา
<laughs>
จะฆ่ากูสอง
มา
เอ้า
รอบแล้วแล้วก็ฆ่าไปด้วย
ทำไมกูเน็ตค้างกูเน็ตกูค้างแปลกๆว่ะ
แล้วก็ฆ่า
ใช่เหรอ
ขอค่าตานี้ด้วยวะ
อืม มันวาร์ปเห็นคนอื่นวาร์ป
ตอนนี้มา
เอา จบแล้ว
เฮ้ย
มันต้องมีคนรอบฆ่าเอ้า
เอา
เอ้า <chuckles>
ไม่ใช่คิว กูว่าในสองคนเนี่ยกูว่าไม่ใช่ผีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่บาสตีหนูอะเฮ้ยพี่บาสเป็นพี่บาสเป็น
กูไอ้กูจะอะไร
<laughs>
พี่บาสเป็น
ตายซะ
พี่บา
พี่บาส
ตายซะ
ส ทำไมพี่บาสเป็นสองรอบติดเลยอะพี่บาส
ตายซะ พี
แป๊บนึงนะ
เหลือหนึ่งคิวโซฮาตีผมตกลงไปข้างล่างแต่ฟ้า
่
เฮ้ย
เออ
โอ้
ชนะ
ทำไมพี่บาสเป็นสองรอบติดเลยอะเมื่อกี้พี่บาสทีเผลออะพี่บาสทีเผลอ
พีพี พีพีพี
โซฮาตี
แป๊บ
ไม่
แน่นอน
นึงนะ
ฟังเสียงดิแม่ง innocent
แป๊บนึงนะ
พี่ดีพี่ดีเมื่อกี้พี่บาสควักขวานมาเลยอะ
แม่งไม่
ไม่พีเลือดเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือหนึ่งไง
innocent สามัคคีกันมากครับฆ่ากันเองตายหมด
โดนฆาตกรวันฮิตอย่างชอบ
อุ้ย
พี่บาสเป็นอีก
แล้ว
ฆ่าแต่ไม่ได้เป็น
วะเนี่ยพี่บาส
กูไปแล้วกูอยู่คนเดียวแล้ว
เอา
ไม่
เฮ้ยดีเป็น
พี่บาสเป็นอีกวะเนี่ย
ดีเป็น
เห็นกูเงียบกูนะกูอาจจะ
ไอ้ดี
ยังไงครับ
เป็นก็ได้
เป็น
เนี่ย
เฮ้ยดีเป็นอุ้ยตามดีดีกว่าดีเป็นเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำนะ
ยังไงครับเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดีจุกเฮ้ยเฮ้ย
ไปละ
พี่ดีเป็น
ไปละ
ไอ้
แน่ๆเลย
ไอ้ดีเป็น
อ่า
โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้า
โอ้ก็เป็นเฉย
what
พี่ดีเป็นแน่ๆ
why you ตี
Try to swim
เลย
me
in lava
why you ตี me
เห็นทีวีใครเนี่ย
พีเป็น
ถ้าคลิปนี้มีเสียงแทรกผม
YUTV
ฟ้า
ขอโทษนะครับทุกคน
พีเป็นเรียบร้อย
อืม
ไม่ได้ตั้งใจ
พีเป็น ชนะละพีเป็น
ใช่เหรอ
เดี๋ยวใจเย็น
ใช่ชนะละพีเป็น
คิวเป็น
สมมติถ้าตายแล้วต้อง
พีเป็นชนะละ
สมมติ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สมมติโดน
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากู
เฮ้ยไอคิวเป็นไอคิวเป็นไอคิวเป็น
ไอ้คิวเป็นไอ้คิวเป็น ไอ้เหี้ย
ผมตีถูกคน
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่
อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่รู้ว่าไอ้ดีอยู่ตรงนั้นพอเป็นก็เป็นโคตร
จบแล้ว
คิวเป็น
ใช่
ถ้าตาย
คือไม่เงียบ
พีเป็น
เงียบแสดงว่าคิว
ไป
พีเป็นพีเป็น พีเป็นพีเป็นพีเป็นเนี่ย
พี่ดีเป็น
มาแล้วมาแล้วขวาร้ายซ้าย
ไม่เงียบแล้วพีเป็น
เอาพี่พีเป็น
ดี
โอ้โห
เอา
ห้องกระจกใครตีใครรู้เรื่องอ่ะ
แป๊บนึงนะ ห้องกระจกโอ้โห
รู้เรื่อง
พี่คิดแบบง่ายๆเนี่ยโอ้
มาเรามารอดู มารอดูดีกว่า
รู้เรื่อง
พีเป็น
ใครเป็นก็ตายมาตรงเนี้ยนัวเลยเอาดิ
อ่ะดิวิ่งตามอ่ะวิ่ง
ไม่ต้องหาห้องที่กลมกลืนกับ skin ตัวเองเว้ย
โอ้โหห้องนี้ไง
อ๋อ นี่ไงห้องนี้ไงเอ้ยอยู่ด้วย
ไม่ ไม่มีใครหากูเจอหรอก
ห้องกูเด่นเลยเหี้ยตรงกลางด้วย
เฮ้ยคิวหายเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างๆนะ
คิวหายคายหิวจะหัวทำไม
เฮ้ย ออมสินหาย
เฮ้ย
เฮ้ยใครไม่ได้เปิดทีนี้เปิดตีอ่ะใครจะเปิดอ่ะใครเปิด
ไม่เอาขี้เกียจเปิดแล้ว
ไม่ใช่พีแน่นอนเพราะพีอยู่มุมออมอาจจะเป็นออมสิน
พีหาย ดีเป็นดีเป็น
ใจเย็นนะ
ดีเป็น
ออมสินเอ้ย พีดูไม่แบบ
ดีเป็น
ไม่มั่วสุมกับใครอ่ะเออ
เนี่ยมันเงียบ เงียบเงียบดีเป็นเอ้ยไม่ใช่พีเป็น
เงียบๆแบบนี้พี่พีเป็นแน่ๆ
คิวตีคิวตี
ดีเป็นพีเป็นออมสินเป็นคิวเป็น
ไม่ได้เป็นเอา
พี่บาสเป็น
ตัวเองเป็นเอาพี่คิวเป็นโอเคพี่คิวเป็น
ไม่ได้เป็น
เอ้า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 
เฮ้ยใครตีกันนะเมื่อกี้
โอ้
ก็ไม่กูให้
เสียงดังแปะแปะ
ยเอ้าเอ้า
คิวเป็น
เอา
เอ้า
เปาะแปะ
พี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 ทำไมพี
เอ้า เอ้า จะตาน
พี่พีแปลกๆกันเนี่ย
มันไม่ มีใครตายก็ไม่รู้อ่ะ คิวอาจจะเป็นก็ได้
เอ้าแล้วจำเป็นต้องเป็นคิว <laughs> อะไรเนี่ย
ทำไมพี่พีทำท่าเหมือนจะตีตลอดเวลาเลยพี่พี ทำไมอยากตีจนใจสั่นแล้วเหรอพี่
รอบนี้ดีมันดูเงียบๆแปลกๆหรือเปล่า
ดีเป็น
เออพี่
กูไม่ใช่ใคร
พี่ดีเป็น
เดี๋ยว
ดีเป็น
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอ้ยเอาไอ้ดีหนี
ทำไมพี่
ไม่ใช่กู
ทำไมพี่ดีแปลกๆอ่ะพี่ดีแปลกๆอ่ะพี่ดี
พี่ดี เป็นพี่ดีเป็น
ดักมันดักมันดักมัน
แปลก
กู
ดีเป็น
ๆพี่ดีแปลกๆ
จะตายแล้ว โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ดีแปลกๆอ่ะพี่ดี
อ่ะ อย่า
อ้าว
อ้าว
ไม่เป็น
อ้าว
อ้า
อ้าว
วรู้เรื่อง
เอ้ย
เอาคิวเป็นเยอะ
พี่ดีเวน
โอ้โหกูดวงจะไม่มีแล้ว
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
พี่บาสพี่บาสตีผมทำไมตีผมทำไมเมื่อกี้
อะไร ดี เราไม่
ตีผมทำไม
เฮ้ยพี่พีตีอยู่ทำไมพี่พีตีอยู่ทำไมพี่พี
วิ่งแก้แค้นมึงยังไงล่ะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะดีหาย
กูมาแอบไง
แยกตัวไปอยู่คนเดียวเป็นแน่นอน 100%
เออแยกตัวอยู่คนเดียว
เหี้ยอะไรโคตรเหี้ยเลย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
หามันหามัน
ไปไหนแล้วอะไปนู่นนะ
ที่ไหน
ครั้งที่แล้วมึงก็ฆ่ากู
อุ้ย เอ้ยพี่คิวตีอยู่ทำไมพี่คิว
ออมสินเป็นโรวะ
พี่อะเป็นทำไมพี่ต้องโบยหนูอะ
เออ
พี่อะเป็นว่าเฮ้ย
อะไร
สะกดรอยเตรียมดีกว่า
เอาเงียบไปแล้ว
รอยตาม
อ๋อ
เฮ้ยห้องนี้คุ้นๆว่ะ
นี่มันห้องแห่งเกย์นี่หว่า
เหมือนกูโดนอะไรบางอย่างเลยห้องนี้
เออ
อุ้ย
เอ้าตีผิด
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ทำไมพี่
มันหนวด มันหนวดมันหัวเราะแปลกๆวะมันหัวเราะแปลกๆวะเฮียดิ
เดี๋ยว
คิวตีผมสองรอบคิวตีผมสองรอบ
ไอ้ ไอ้คิวตีโคตรหนักไอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไร
คิวเลือกที
อะไรอะไร
ไม่ใช่
มึงเอามึงไม่ต้องใครจะตีกูไม่ต้องเอาดาบนะมึงเอาหมัดตีกูอะ
ไอดีไอ
ทีเดียวแตก
พี่บาสตีพี่บาสตี
ไม่ เมื่อกี้ไอดีตีพีข้างหลังอ้าว
เอ้าพี่พี
เฮ้ยเฮ้ยใครฆ่าใครเพชร
ฆ่าพี่บาสพี่คีฆ่าพี่บาสเอ้า
ใครฆ่าเฮ้ย ออมสิน
เรียบร้อย
ออมสินหรือเปล่า
ไม่หนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็น พี่หนูไม่ได้เป็น หนูไม่ได้เป็นพี่คิวพี่คิวพี่คิว พี่
คอมโบ
เอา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 
เอ้าเปิดมาเรื่องลบมีใครตี
เฮ้ยมาถึงนะ
อยู่คนเดียวดีกว่า
ดีหายอีกแล้ว
พี่ดีหาย
หายไปมันก็หายไปว่ามันก็ไม่มีใครให้ฆ่าดิเออแล้วใครจะเป็น
พี่ดีเป็น
อุ้ยตกใจ
อ่าไอ้นี่ เดี๋ยวก็ไม่มี
ไม่ ผมจะตีให้ตัวมันตรง
กูนึก
พี่พีอย่าตามมาพี่พีไม่เอา
ชื่อว่าจะดีกูที
ไม่จะตีตัวให้มันตรง
พี่พีอย่าเข้ามาออกไปพี่พีออกไปพี่พีอย่าตามมาไม่พี่พีตีเลยไม่พี่อย่าตามมาพี่พี พี่พีจะตาย
เฮ้ย
มีตามมาโอ้โหเสียงไอ้
แล้วพี่พี
ตกใจหมด
เหี้ยคือแปลกๆละ
พี่พี
เสียง
อยู่คนเดียว
รู้เสียงแปลกๆละ
อยู่ลำพัง
พี่พีจะตายแล้วอย่าพี่พีพี่พีอย่าพี่พี
มันมันพี่ข่มขืนนะ
เฮ้ย
ข่มขืน
อย่าจะตายแล้
อ้อมทินเนอร์พี่
โคตร
วจะตายแล้ว
โคตรน่ากลัวเลยอะ
จะตายแล้วอย่า
เอ้ยดูเสียงดิ
มายุ่งไม่อย่ามายุ่งไม่เอา
ดูเสียงดิ
ก็ว่าอาจจะเป็นพีนะเพราะปกติพีไม่ตีใครเลยอยู่ที่ตอนนี้พีมาตีอ่ะ
จะตายแล้วเลือดเหลือสองดวง
เฮ้ย สองดวง
ออมสินเกมไม่ทองแน่นอนออมสิน
ไม่มี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นมาตีกูไอ้เวท
เออ
ทีพีนี่คิวไอ้เหี้ยมันมาตี
เอา
เหี้ย
เอา
ไม่ใช่
อ้าว
เอาใครฆ่า
พี่บาส
ไอ้ดีด้วยแล้วกัน
กูไม่ได้ฆ่ามึงอย่าตีกูกูไม่ได้
ไอ้ดีตี
เมื่อกี้พี่บาสค่ะเมื่อกี้พี่
ไอ้ดีฆ่าเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้แล้ว
บาส พี่คิว
กูไม่รู้
พี่คิวเป็นแน่เลยพี่
สถานการณ์
ไอ้คิวเป็น
คิวเป็น
พี่ดี1-1แล้ว
พี่ดีพี่คิวเป็นพี่ดี
มีเวลาเยอะ
เวลาเยอะด้วยนะ
เดี๋ยววิ่งเนี่ยวิ่งจนหมดเวลาเอาดิ
หมาเห่าแล้วพี่
ต่อตีสามมาเฮา
อาจจะโดนดักก็เป็นได้นะครับ
เด็ดเจี๊ยะ
ว่าใช่ ไม่โดนมาไม่โดนมา
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยเด็ดเจี๊ยะ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอะว่าพี่คิวอยู่ตรงนั้น
เด็ด
F3A
ไม่เดา skill เดาล้วนๆ
เฮ้ยได้จับ
มาตามมา
ตาย
เย
เรียบร้อย
่
ทำไมพี่บาสกับพี่คิวเป็นบ่อยอย่างวะ
ทำไมไม่ได้เป็นบ้างวะ
ไม่ฆ่าไงไม่ฆ่า
เฮ้ย
เอ้าพี่ดีตี
อย่าพูดดิเขารู้หมดแล้วว่าจะรอบฆ่าซะหน่อยพีแม่ง
มันเลื่อนเลยนิดเดียวอะไรเชี่ย
เอา เชนี่เชนี่ กูมา ไม่น่าไปตรงนี้
ตีกู โอ้ยจะตายแล้ว อะ
ไฮเฟสเป็น100%ไฮเฟส
ไปไหนมึง อุ้ยไอ้เหี้ยมาข้างหลังกูไปสัตว์นี่
ไป
ใครเป็น
นะครับผมป้าจบคลิปใครเคยเป็น
ใครเป็น เอ้า
พี่เป็น
แต่
อยู่กับฆาตกรมาตลอด
พี่ดีฆ่ากู
ไอ้ดีไงพี่แม่งร่วมหัวร่วมหางตีออมสินเจเลีย
นะ
พี่ตีหนู
ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะจ๊ะ
พี่ตีหนูทำไม
อยากให้เล่นอีกก็ ไม่ดีกว่าขี้เกียจเล่น
พี่ตีหนูทำไม
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเยอะๆด้วยนะครับผมกดไลค์เยอะๆกดติดตามทุกคนเลยมี5คนนะครับผมโอเคนะจ๊ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊าย
วันฮุตกูเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ยพอ
แล้วพี่ตีหนูทำไม
บาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วพี่ตีหนูทำไม
บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ย
บาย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 เออตาย
ใจร้าย ครับคลิปนี้ขอ10ไลค์เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย